เอาแล้วครับ กี่ไม้นะน้ำโมง
10ไม้ไปขี้แล้ว
เหยื่อตัวจะกาดลงแล้วครับ
นี่ครับ ไม่เกิน10ไม้ครับ ถ้าเกินอย่างนั้นก็คงจะอั้นขี้ไม่ไหวครับ เฮ้ยโอ้โหตามคำสั่งแล้วนะจริงเลยเนี่ย
เอาเลยตีเลยตีเลยครับตีเลยตีเลยตามสบายครับตามสบาย โอ้ต้องเลาะกอหญ้าด้วยนะครับ โอ้ มีแอบหลังใต้ต้นไม้ด้วยอ่ะ
หลบมุมกล้องหลบมุมกล้อง
ตายหนีวงเล่าแล้ว รีบจะกลับยัง
ทำไมครับ บ่ายสอง
ผมจะกลับแล้ว
รอสักพักดิ
พวกลงเรือใช่ไหม
ผมรอนัดโมง10ไม้อยู่ครับ
อาโม่ขอบคุณนะสำหรับเหยื่อ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ก็ได้
แม่งมาแต่ละคนเว้ย
โล 8เป๊ะ
อะ เอามาให้น้ำโมงเจิมก่อน
อ๋อ
เมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้ว
โล8เป๊ะ
เอาแล้วครับไม้ที่3
ตัวเดียวก็เสียวได้
อัน
ถึงบอกว่า
ฮะ
แล้วถ้าไม่ได้ทั้งตัวที่เสียได้ไหม
อ๋อเหรอ
ผมไม่อยากจะคุยน้ำโมงปลาผมอะทำไมถึงได้โถนะเดี๋ยวน้ำโมงไปดูดีกว่า
โหโคตรเหนื่อยเลยเด้อ
น้าต่ายโล 8เด็ก
เมาเลย นี่3 ขีด
ข้างหน้าด้าน เดี๋ยวแม่ลงมด
ๆนั่นกัดแล้วครับ
กัดแล้ว
เฮ้ยน้าต่ายอย่าไปตีค่อมน้ำโมงดิ
เนี่ยเมื่อกี้ผม ก่อนออกมาก็กัดอีกทีแล้วก็หลุด
ไปตีสกัด
น้ำโมงก็ยังไม่ได้ปลาเลย
ด้วยต้นกล้วยเลยนะ ต้นกล้วยชัดๆเลยตรงนั้นนะ
นี่
ก็ไปมาแล้วไงไอ้กัดแล้วหลุดแล้วมันจะกัดอีกไหม ปลาช่อน
ไม่ใช่ มันกัดแล้วแต่ว่าผมมาวัดมันยังไม่ได้ติดไอ้นี่ไงมันยังไม่โดนเบ็ดไง
เขาไปมาแล้วขึ้นตีเลยก็ไม่เอา
เหรอ ผมก็ได้ตรงนั้นนั่นแหละ จริงๆไอ้ตัวนั้นน่ะ
น้ำโมงก็ไปนั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ได้ตรงนั้นมานั่นแหละ ปวดเยี่ยวหาที่เยี่ยว ดันกินเหล้าแล้วด้วย
หมดยังแล้วแต่เรา
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็ยังอยู่ที่นั่นต่อไป หนอนน่ะเขาเดินกันไงวะ